แล้วภาพที่เราเห็นก็คือผู้หญิงเขาพยายามที่จะคลานขึ้นเตียงมาหาเรา
เดี๋ยวคืออยู่ข้างล่างเตียงก่อนเหรอแล้วก็คลานขึ้นเตียงมาด้วยนะ
ใช่ แล้วเขาก็จับขาหนูทีละข้าง
สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ครับผมและวันนี้นะครับเรามาในธีมเงียบๆแบบนี้บอกเลยว่าเราจะมาในรูปแบบของรายการใหม่ที่หลายๆคนเนี่ยขอกันมาเยอะมากและเป็นรายการที่หลายๆคนเนี่ยใช้คำว่าเรียกร้องมาเยอะแต่ผมไม่ทำสักทีและสัปดาห์นี้ผมได้ทำแล้วครับนั่นก็คือรายการที่มีชื่อว่าแชร์เรื่องผีแล้วกันครับ3พยางค์ครับผม แล้ววันนี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเปิด EP แรกศักราชแรกนะครับตอนแรกว่าจะเอาของคุณผู้ชมทางบ้านมาเพราะรายการนี้เนี่ยธีมคืออยากให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมาเล่าแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันเว้ยแต่ว่าเนื่องจากเมื่อวานนะครับผมเป็นอัณฑะด้านซ้ายอักเสบแล้วผมเข้าโรงพยาบาลไปผมยังไม่ได้เช็คแชทนะครับผมมีใบกำกับแพทย์บอกด้วยนะ1 2 3ครับผม <laughs> โอเคเอาเป็นว่าวันนี้แขกรับเชิญคนแรกของเรานะครับเหมือนสวัสดีมีจ้าเลยเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องแพทพิงกุโนตริครับเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปเข้าคลิปยังไงต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยวันนี้เรามาธีมแบบเงียบๆทึบๆและรายการนี้โพสต์ตอน 20 นาฬิกาทุกวันเสาร์นะครับถ้าสมมุติว่า3 EP แรก work สัก EP 1มี EP 4 ต่อแน่แต่ถ้าไม่ work ทั้ง3 EP พับเก็บกลับไปแล้วหารายการอื่นเข้ามาแทน โอเคคุณผู้ชมเอาเป็นว่ากันเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับน้องแพทเลยละไปเลย อ่ะสวัสดีคุณแพทพิงกุด้วยครับผมเร่
เร่สวัสดีค่ะ
เอ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้ธีมรายการเล่าเรื่องผีนี่คือเราอัดรายการกันประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะเนี่ยแต่จริงๆอย่าไปบอกคุณผู้ชมนะว่าเราอัดตอน 6 โมงเย็นน่ะ <laughs> อ่ะน้องแพทพี่ถามก่อนเลยว่าวันนี้เรื่องที่น้องแพทจะมาเล่ามันเป็นเรื่องอะไร
มันก็จะเป็นเรื่อง
โอ้ยเอาธรรมดาเอานี่รายการผีหรือรายการบันเทิงครับเนี่ย
อ่ะ มันก็จะเป็นเรื่องตอนสมัยเกือบเด็กอะสมัยยังไม่ลอกคราบอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่อะไรนะ
ยังไม่ลอกคราบ
ลอกคราบลอกคราบคืออะไร
ลอกคราบโตเป็นสาวอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อเรียกว่าสมัยแรดนั่นเอง
มันเด็กๆอยู่
<laughs> อ่ะเดี๋ยวก่อนอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับอะไรหัวข้อเรื่องคือเรื่องอะไร
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมันเป็นความฝันที่มันเป็นจริงอะ
อ๋ออารมณ์เดจาวูอย่างงี้ป่ะ
เออมันไม่เหมือนเดจาวูมันเกิดครั้งเดียวแต่ว่ามันเป็นในฝันแต่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องจริงอะแบบชีวิตจริง
โอ้ โอเคอ่ะเราต่ออ่ะเริ่มจากอะไรนะ
ก็คือว่าตอนนั้นน่ะเป็นวันศุกร์13
โอ
แล้วคนก็จะแบบศุกร์13ห้ามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนเด็กๆมันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับศุกร์13ที่น่ากลัว
้ ความเชื่อ
แล้วใช่แล้วเราก็ ไม่ได้สนใจอะไรไงเราก็เป็นแค่เด็กน้อยคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรแบบนี้แล้วอยู่ๆวันนั้นน่ะแพทก็รู้สึกง่วงนอนตอนเย็นช่วงเวลาประมาณ5โมงกว่า
อืม อืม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 
มันเป็นช่วงเวลาของที่โบราณเขาเรียกว่าผีตากผ้าอ้อมอะรู้จักไหม
เฮ้ย
ช่วงแบบตกเย็นน่ะผีตากผ้าอ้อมมันจะอารมณ์เหมือนกับว่ามันเป็นคำที่บอกว่าเราอะห้ามนอนตอนเย็นนะมันเป็นเวลาของผีตากผ้าอ้อมถ้าเกิดว่า
อืม
เรานอนไปแล้วอะตื่นขึ้นมาจะรู้สึกไม่ดี
อืมอืม
จะปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเหมือนคนโบราณอะเขาก็จะไม่ค่อยอิงวิทยาศาสตร์เขาก็จะอิงเรื่องไสยศาสตร์แทน
อืม อ่าอ่าอ่า
เขาก็จะเอาคำเนี้ยมาขู่กับเด็กๆที่แบบว่านอนตอนเย็นแล้วพอตื่นอะจะไม่ยอมนอนนึกออกไหมเขาก็จะบังคับให้เด็กอะไม่นอนตอนเย็นให้นอนตรงตามเวลาแบบทุ่มหนึ่งค่อยนอนนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ อ่าอ่าอ่า อ๋อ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 
เออ แล้วเราก็ไม่ได้สนใจอะไรคำนี้เราก็แค่รู้แค่ว่าเราไม่ควรนอนตอนเย็นนะแต่มันง่วงมากวันนั้นเป็นวันที่แพทรู้สึกว่าอยากจะนอนตอนเย็นมากแล้วก็เป็นวันศุกร์13พอดีก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็นอนตอนนั้นแพทนอนคนเดียวเป็นห้องส่วนตัวนอนเล่นโทรศัพท์ไปแป๊บหนึ่งเปิดไฟทิ้งไว้แล้วก็เผลอหลับไปแล้วตอนที่ฝันน่ะแพทก็ฝันว่าแพทไปปั่นจักรยานบนภูเขาแห่งหนึ่งกับคุณพ่อแล้วในภาพความฝันมันก็จะมืดๆดำๆแล้วก็จะมีต้นไม้อยู่ข้างๆ
อือฮึ อืม
เป็นป่ารกเลยแหละ
อ่าฮะ
แล้วอยู่ๆอะก็มีร้านเช่าซีดีหนังอะโผล่ขึ้นมากลางภูเขาได้ไงก็ไม่รู้ แล้วคุณพ่อก็ชอบดูหนังใช่ไหมคุณพ่อก็พาแวะแล้วก็รออยู่ข้างนอกแล้วก็รอพ่อไปซื้อซีดีแล้วพอพ่อกลับออกมาอย่างเงี้ยก็ยื่นซีดีให้เราหลายแผ่นเลย
อ๋อ
แล้วระหว่างที่ปั่นไปอะเราก็ดูซีดีไปด้วยว่าพ่อซื้อหนังอะไรมาดูนะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้ขอขัดความหลอนหน่อยคือระหว่างปั่นไปแล้วก็ดูคือมึงใช้อะไรจับแฮนด์เนี่ย
อืม ค่ะ อืม <laughs> อ้าวพี่ทำไม่เป็นเหรอปั่นแบบไม่จับแฮนด์อะ
อ๋อ อ่าทำเป็นโอเคโอเคโอเค
เออ อามีความเก่งกาจไงปั่นจักรยานไม่จับแฮนด์ <chuckles> มันเป็นในฝันน่ะเออในฝัน
อ่าอ่าโอเค อ่าอะไรฝันอ่ะต่อต่อต่อ
แล้วทีนี้ปรากฏว่าเป็นหนังผีทั้งหมด
อืม
แล้วหนังผีโปสเตอร์อะในภาพมันจะมีความสลัวๆแล้วจะมีผู้หญิงยืนอยู่ไกลๆเหมือนเป็นหนังผีแหละแล้วตัวเราในความฝันน่ะก็สลับเปลี่ยนซีดีไปดูแผ่นที่2เป็นเรื่องผีแบบไหนนะ
อืมอืมอืม อ๋อ
ปรากฏว่าก็เป็นผีผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเขยิบเข้ามาใกล้ๆเรา แล้วก็พยายามเปลี่ยนซีดีไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆเขยิบเข้ามาใกล้โปสเตอร์ใกล้หน้าเรามากขึ้นเรื่อยๆพอแผ่นสุดท้ายคือจะถึงหน้าเราแล้วอะเราก็เงยหน้าไปหาพ่อเพราะเราไม่กล้าดูแผ่นสุดท้ายแบบเต็มๆเราก็เงยหน้าไปหาพ่อแล้วกำลังจะบอกว่าทำไมพ่อเช่าหนังผีมาปรากฏว่าพ่ออะไม่คุยกับเราแล้วเราก็พยายามปั่นความเร็วเข้าไปหาพ่อแล้วก็พยายามจะคุยกับพ่อแล้วพ่อก็หันหน้ามาหาเราปึ๊บแล้วหน้าพ่อจากหน้าปกติอะก็เปลี่ยนเป็นหน้าผีหน้าผีแบบกรีดร้องหน้ายาวๆหน้าขาวๆแล้วมีควันดำฟุ้งแล้วเราก็กำลังจะกรี๊ดแล้วปรากฏว่าผีมันก็ลอยพุ่งออกมาจากหน้าพ่อเราพุ่งเข้ามาหาเราแล้วก็บีบคอของเราอะแล้วลากเราลงป่าข้างทางลากไปแล้วพร้อมกับการกรี๊ดใส่หน้าแล้วแพทก็รู้สึกหายใจไม่ออกแพทก็พยายามที่จะแบบกรีดร้องออกมาขอให้คนช่วยแล้วพยายามจะแบบเอาตัวรอดจากไอ้อะไรก็ไม่รู้ที่มันกำลังบีบคอเราลากเราไปเรื่อยๆแล้วเราก็พยายามหลับตาว่านี่มันคือความฝันนี่มันคือความฝันปรากฏว่าตอนนั้นแพทก็รู้สึกเหมือนตัวเองจะตื่นแรู้สึกเหมือนตัวเองอะลุกขึ้นมานั่งครึ่งหนึ่งแล้วก็เห็นห้องของตัวเองเปิดไฟแล้วก็เห็นผีตนนั้นน่ะกำลังบีบคอเราอยู่ในห้องของเราเราอยู่ในห้องของเราแล้วเขาก็บีบคอเราอยู่แล้วเราก็แบบเหงื่อออกแล้วขยับตัวไม่ได้ลืมตาร้องก็ไม่ได้กรี๊ดก็ไม่ได้แล้วก็พยายามสวดมนต์ทุกบทที่เราจำได้บทนู่นบทนี้ที่เขาบอกจะไล่ผีบทอะไรคือท่องหมดแล้วเขาก็ไม่ไปแล้วเราอะจะขาดอากาศหายใจตายอยู่แล้วเราก็เลยแบบเราก็เลยนึกถึงแบบเออเนี่ยยังไม่ได้แบบทำอะไรพ่อกับแม่เลยอย่าพึ่งได้ไหมอะไรก็นึกถึงแต่แบบแม่ช่วยด้วยพ่อช่วยด้วยย่าช่วยด้วยนึกถึงแต่คนในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย โอ้ยขนลุก อี อืม อืม อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม
แล้วอยู่ๆอะแพทก็รู้สึกเหมือนผีอะมันดึงแพทออกแบบฟึบแล้วตัวเราอะมันก็เด้งขึ้นมาฟึบแล้วแพทก็แบบเฮือกขึ้นมาแล้วก็แบบโหเหงื่อออกแล้วที่คอเราอะมีรอยสีแดงเว้ยเป็นรอยมืออะอยู่แล้วปรากฏว่าตัวแพทตอนแรกที่เราหลับไปคือเราก็ต้องนอนดิแต่ทำไมตอนตื่นขึ้นมาตัวเราแม่งขึ้นมาแล้ววะคือเราก็แบบเฮ้ยมันอะไรวะอะไรวะ
อ่า เดี๋ยวนะอันนี้มันเป็นอารมณ์ผีอำป่ะแต่ทำไมมัน
แล้วเรา มันมีรอยมือแดงที่คอได้ยังไงอะงงเหมือนกันเออแล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยมันคืออะไรก็ไม่รู้อะแล้วเราก็เหมือนแบบเพิ่งมารู้ทีหลังว่าวันนั้นน่ะเป็นวันศุกร์13แล้วมันก็ไม่ควรนอนตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลงไปบอกย่าว่าเนี่ยมันมีรอยแดงที่คอด้วยมันคืออะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยย่าก็บอกว่าเออทีหลังอะอย่านอนตอนเย็นนะมันเกิดมันจะเจอเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า เออ อ่า อื มโอ้
ก็ประมาณนี้
เฮ้ยคือรอยแดงเราก็ไม่รู้ใช่ไหมตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมมันคืออะไร
ใช่มันเป็นรอยแดงจริงๆนะเป็นรอยแบบเป็นรอยนิ้วเหมือนขีดประมาณ 3 ขีดที่คออะคือเราก็ไม่ใช่คนไว้เล็บแน่นอนไม่ใช่เล็บเราเพราะหนูตัดเล็บตลอดแล้วแบบมาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังเป็นปริศนาอยู่เหมือนกัน
เป็นรอยบีบเหรอ อ๋อขีด โอ้ อ่า อ่ะ เอาตอนแรกอะตอนแรกคิดว่าแบบเออเราอาจจะแบบเหมือนโดนบีบคอใช่ป่ะอาจจะแบบจับตัวเองอย่างนี้หรือเปล่าแล้วเราเผลอไปรัดคอตัวเองอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่
ก็ มันเป็นไปไม่ได้อะเพราะหนูไม่ใช่คนไว้เล็บแล้วตอนที่หนูตื่นมาตอนนั้นน่ะคือหนูแค่เฮือกเฮือกขึ้นมาแล้วมือหนูอยู่ที่เตียงแบบ
เออ
<gasps> สะดุ้งอะนึกออกไหมคนสะดุ้งอะ <gasps> อย่างเงี้ยออกมาแล้วพอไปดูกระจกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าตัวเองเหงื่อแตกแล้วก็มีรอยเล็บขูดๆแดงๆที่คอ3รอย
เชี่ย โอเค
อืม
จะบอกว่าเป็น feel ผีอำมันก็ไม่ใช่เนาะจะบอกว่าเป็นความฝันที่เกิดขึ้นจริงมันก็ไม่ใช่แล้วก่อนหน้านั้นอะเคยแบบไปทำอะไรไว้หรืออะไรหรือเปล่าแบบเคยมานั่งนึกกับตัวเองไหมก่อนเกิดเหตุการณ์เนี้ย
หนูไม่ใช่คนที่จะแบบไปลบหลู่หรืออะไรอยู่แล้วไงก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอะแล้ว
อืม
เหมือนเราก็เคยนึกๆเรื่องเนี้ยพอผ่านไปสักพักหนึ่งอะเหมือนแม่อะก็มาเล่าให้ฟังว่าคนข้างบ้านอะเสียชีวิตหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วแม่ก็ฝันว่ามีคอยใครสักคนหนึ่งอะแบบมาขอเข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่เราก็แม่ก็ให้เขาเข้ามาแล้วเหมือนบ้านเราอะก็จะมีประมาณเจ้าที่อะเขาก็มายืนชี้
เออ อ่ะ
หน้าแม่เราว่าบอกแล้วใช่ไหมอย่าเอาเขาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
โอ
แล้ว เออหนูก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวนะเรื่องนี้เรื่องหนูก็เคยเพิ่งฝันไปแล้วแม่ก็เพิ่งมาเล่าเรื่องนี้ฟังก็เลยแบบมันอาจจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าอันเนี้ยก็ไม่แน่ใจ
้ อืมอืมอืม
อืมก็
เออน่ากลัวว่ะแล้วอันนี้คือเป็นเหตุการณ์เดียวที่เกิดขึ้นในชีวิตเลยเหรอเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ที่เคยเจอหรือแบบมีเรื่องอื่นอีกไหมหรือว่าคิดว่ามีแค่เรื่องนี้
จริงๆมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปเนี่ยคือหนูเล่าใน
อ่า
stream หนูบ่อยแล้วไงคนที่แบบเคยฟังก็อาจจะแบบอ๋อแล้วแต่ถ้าใครยังไม่ฟังอะก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็ได้แต่ว่าเรื่องหนูรู้สึกว่าเรื่องที่จะเล่าต่อไปมันจะน่ากลัวกว่าเรื่องแรก <chuckles> เพราะมันมีคนเจอมากกว่า1คน
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเล่ามา จริงเหรอ
ใช
อันนี้คือตอนเกิดขึ้นตอนไหนนะ
่ ตอนเด็กเหมือนกันตอนยังไม่ลอกคราบ <chuckles>
โอ้ ยังไม่แรดสิลูก
เออก็เป็นเรื่องศุกร์13อีกแล้ว
อ่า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 
เจอผีบ่อยมากศุกร์13เนี่ยคือตอนนั้นก็หนูนอนกับพี่สาวเป็นรวมห้องกับพี่สาวนอนแล้วหนูอะนอนชิดหน้าต่างและเตียงข้างๆฝั่งซ้ายก็จะเป็นพี่สาวที่มีเพียงแค่หมอนข้างกั้นระหว่างเราเอาไว้
อืม อ่าอ่า
คืนนั้นเป็นคืนที่หนูนอนดึกมากประมาณแบบตี
อือฮึ
1นะตอนเด็กอะมันก็ดึกแล้วแหละตี 1อะตอนนั้นก็เป็นศุกร์13อีกแล้วแล้วพอนอนอะหนูก็รู้สึกเหมือนกำลังจะหลับกึ่งจะหลับกึ่งไม่หลับ
อืม
แล้วอยู่ๆก็มองไปที่ปลายเตียงก็เห็นเงาดำๆระบุได้ชัดเลยว่าเป็นผู้หญิงแน่นอนเราก็รู้ตัวแล้วอามาแล้วเหรออะไรอย่างงี้ใช่เธอหรือเปล่า <chuckles>
เราคิด ไปเองหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์แรกหรือก่อน
หลังอันนี้ถัดมานานนานเลย
หลังเหรอ อ่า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 
หลัง มองเห็นว่าเป็นผู้หญิงแล้วเราก็เลยเตรียมตัวว่าเราอาจจะกำลังโดนผีอำก็ได้นะเราก็เตรียมตัวใช่ไหมแล้วภาพที่เราเห็นก็คือผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาก็ผมยาวๆจะมืดๆหน่อยเขาพยายามที่จะคลานขึ้นเตียงมาหาเรา
อื ม เดี๋ยวคืออยู่ข้างล่างเตียงก่อนเหรอแล้วก็คลานขึ้นเตียงมาเนี่ยนะ
ใช่
เชี่ย
ใช่แล้วเขาก็จับขาหนูทีละข้าง
เออ
หนูแบบไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรนะแต่หนูเห็นว่าเขาอะจับขาหนูจริงๆแล้วเขาก็จับ
แล้วเรารู้สึกที่ขาไหมเรารู้สึกที่ขาไหม
มันไม่ได้รู้สึกเจ็บนะไม่รู้สึกแบบบีบแน่นหรืออะไรแค่รู้ส
เย็นึเย็น
กว่าเหมือนมีคน มาทำอะไรขาเราแค่รู้สึกว่ามีคนมาแตะขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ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  โอ้ยเสียวขา
เขาอะค่อยๆคลานขึ้นมาแล้วมาหยุดอยู่ตรงที่สะโพกเราแล้วก็เหมือนพยายามพูดอะไรสักอย่างที่เราฟังแล้วไม่เข้าใจอะ
เออเออเออ
เราก็แบบพยายามดิ้นรนอะไรสักอย่างหนึ่งให้เราแบบตื่นขึ้นมาพยายามที่จะเอามือมาตบหน้าตัวเองแต่ทำไม่ได้
อ่ะอันนี้ feel เหมือนแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่มันทรมานมากเราลืมตาขึ้นไม่ได้แต่เราเห็นน่ะแล้วหนูก็แบบพยายามที่จะเอาตัวรอดแล้วเขาอะก็ลงมานอนข้างๆหนู
อ่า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  เชี่ย
แล้วหนูไม่สามารถที่จะหันไปหาเขาได้ไม่สามารถที่จะถามเขาด้วยซ้ำว่าต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่หนูทำได้ตอนนั้นก็คือหนูพยายามที่จะเอาขาหนูข้างซ้ายไปแตะพี่สาวบอกว่าช่วยด้วยส่งสัญญาณให้พี่สาวอะรู้ว่าหนูกำลังเดือดร้อนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพี่สาวเอาขาหนีหนูแล้วนอนต่อ
เฮ้ย
<laughs> หนูก็เลยแบบต้องเอาตัวรอดเองตอนนั้นน่ะพูดอะไรกับหนูก็ไม่รู้หนูก็พยายามดิ้นพยายามตื่นแต่มันไม่ตื่นเลยแล้วหนูก็เผลอหลับไปแล้วพอตื่นเช้ามาหนูก็เลยจำเหตุการณ์ได้แล้วไปเล่าให้พี่สาวฟังบอกว่าทำไมเมื่อคืนเจ๊ไม่ช่วยหนูหนูโดนผีอำเนี่ยแล้วเจ๊ก็บอกว่าอ้าวโดนผีอำเหรอไม่รู้งั้นเดี๋ยววันหลังถ้ามีเท้ามาแตะแสดงว่าโดนผีอำจะได้ช่วยแล้วกันนะแล้วพอคืนนั้นถัดมาตื่นเช้ามาเจ๊หน้าเสียมาก
อ่าอ่า อืม
ก็เลยถามว่าเจ๊เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเจ๊ก็บอกว่าเมื่อคืนน่ะเป็นผู้หญิงใช่ไหมแพทก็เลยบอกว่าใช่เจ๊เจอเหรอเจ๊ก็บอกว่าเจอเหมือนกัน
เชี่ย
แล้วสิ่งที่เจอก็คือตอนนั้นเจ๊นอนอยู่แล้วหนูก็หลับไปแล้วเจ๊ได้ยินเสียงเท้าดังมากตึก
ยังไงอ่ะแบบส้นลงส้นเลยเหรอ
ใช่เดินจากประตูอะเดินมาข้างเตียงหน้าเราอะตึกตึก ตึก
เฮ้ยเหี้ยใครทักไลน์มาไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย เอ้ยไอ้เหี้
<laughs> เดี๋ยว
กูตกใจหมดเลยสัตว์เลยกูออกไลน์กูขอโทษเออต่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 อเอาว่ามา
แล้วเจ๊ก็ได้ยินเสียงตึกตึกเสียงเท้าดังมากแล้วเจ๊ก็ไม่กล้าลืมตาเหมือนเขาก็พยายามดึงดูดความสนใจเจ๊ให้เจ๊แบบลืมตามามองเขาแต่เจ๊ก็ไม่ลืมเขาก็เลยกรี๊ดใส่หูเจ๊กรี๊ดแบบ
กรี๊ดเลยเหรอ
ใช่กรี๊ดกรี๊ดเลยอะแล้วไม่รู้เจ๊เอาตัวรอดยังไงเหมือนกันแล้วเจ๊ก็แบบหลับไปแล้วเจ๊ก็ตื่นมาแล้วก็มาเล่าให้หนูฟัง
แต่คือเขาไม่ลืมตา
ใช่เจ๊ไม่ลืมตาเจ๊เหมือนเห็นแบบลางๆแบบนิดๆน่ะแต่รู้ว่าเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่กล้าที่จะลืมตามามองชัดๆนึกออกไหมใครจะกล้าลืมวะ
อ่า อื ม
หนูก็คงไม่กล้าลืมเหมือนกันอะ
อ่าเข้าใจเข้าใจคือ
เออแต่เห็นลางๆนะ
เออเออเออเข้าใจเข้าใจคือพี่ก็เคยโดนผีอำเว้ยอาการผีอำมันจะเป็นอารมณ์
อืม
feel แบบคือมันขยับตัวไม่ได้แล้วพี่
ใช่ๆ
เคยโดนแบบมันเหนื่อยจากการแข่งกีฬาแบบเหมือนเป็นผู้ชายอ่ะนั่งค่อมตรงตัวอยู่แล้วก็แบบทำท่าจะบีบคอหรือว่าเอาอะไรโชว์ให้เห็นสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็หายใจไม่ออกอ่ะเออเคยแล้วก็เคยแบบว่านอนอยู่ที่หอตอนเรียนพิเศษสมัยมปลายแล้วเห็นผู้หญิงอ่ะยืนอยู่ตรงหน้าดำๆอ่ะเออแต่ขยับตัวไม่ได้แล้วเพื่อนเดินผ่านแบบเดินทะลุตัวผู้หญิงคนนั้นไปเลยอ่ะ
อืมๆ <gasps> อืม โอ้โฮ โอ๊ย
แต่เขาบอกว่าผีอำบางทีเราเหนื่อยเราอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราทำอะไรมาเยอะแบบล้าหัวอะไรเงี้ยเกิดจินตนาการเพราะว่าล่าสุดเนี่ยพี่จดเรื่องหลอนสุดสัปดาห์ใช่ไหมแล้วแบบว่ามันเข้าไปในหัวก่อนนอนแล้วพอนอนไปแม่งพี่ได้ยินเสียงขำแบบเสียงคนกระซิบนินทาอะไรอย่างเงี้ยจนแบบไม่ได้นอนตอนแรกก็รู้สึกว่าเออหลอนๆแหละแต่พอนานๆไปเริ่มรำคาญพี่ก็เลยด่าเลยอีเหี้ยไอ้สัตว์มึงจะอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ยมึงจะโผล่ก็โผล่มากูจะนอนไอ้เหี้ยรำคาญอันนี้
อืม โอ้ โฮ ทำเหมือนพ่อหนูเลยพอหลังจากเกิดเหตุการณ์หนูกับพี่เสร็จใช่เปล่าหนูก็เลยไปบอกพ่อว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้หนูกับพี่พ่อก็เลยตะโกนลั่นบ้านเลยว่ามึงจะมาทำอะไรลูกกูมึงก็มาหากูด้วยอะไรอย่างเงี้ยคืนนั้นถัดมาอีกรอบหนึ่งปรากฏว่าไม่พ่อไม่โดนพ่อไม่โดนแต่หนูโดน
เออ พ่อโดนเหรอ เอ้า เอ้า
หนูโดนอีกรอบหนึ่งเขาก็มาเหมือนเดิมเลยเขามายืนตรงเตียงหนูแล้วก็คลานขึ้นมาหาหนู แล้วก็พูดอะไรไม่รู้แล้วเขาก็พยายามที่จะปีนหน้าต่างแล้วลงไปเลย
เออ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  เฮีย
แล้วหนูยืนอยู่ชั้น2อะแล้วเขาก็ปีนลงไปเลยอะ
แล้วเรารู้ไหมสาเหตุมันมาจากอะไรหรือว่าแบบเราหาสาเหตุ้ไหม
ไม่รู มันหาไม่ได้อะคือมันไม่รู้เราก็ไม่ได้ทำอะไรเปล่าวะคือ
ไปทำอะไรไว้ป่ะหรือเราไปเอาของใครมาหรือเราไป
อันนี้ก็ไม่รู้นะแต่หนูก็ไม่ใช่คนจะขี้ขโมยนะพี่นะไม่น่าจะใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงแบบคนที่ขโมยหรือแบบคนเล่นของแต่บางทีอ่ะมันจะมี
อ๋อไม่ใช่เหรอ
feel แบบว่าเราอ่ะเดินเดินอยู่แล้วมันติดกับตัวเรามาแบบอย่างสมมติเราวางมือถืออยู่แล้วมือถือเราไปติดกับแผ่นไม้แบบแผ่นไม้สักที่โบราณอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามีวิญญาณติดมาคือมันมีเคสอย่างนั้นจริงๆนะนี่ก็เลยถามว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าอันนี้
พี่ โอ้โฮ อุ๊ยถ้า
ตามความเชื่อนะ
แต่หนูอะไม่รู้เลยอะแต่ก็คงไม่ได้ทำอะไรอะหรือว่าเราเป็นคนดีแล้วเขามาแบบขอบุญหน่อยอะไรงี้ได้เปล่า
ถ้าเขาขอเขาก็ไม่น่าคานมาแล้วก็มาอยู่มากรีดปะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนแล้วกันเออกูใช้ได้ว่ะเรื่องในสัปดาห์นี้สัปดาห์แรก
<laughs> อันนี้ยังไม่มีสาเหตุ อืม อุ๊ย
EP แรกใช้ได้ว่ะขนหัวลุกสู้เลย
จริงอะไม่คิดว่าจะน่ากลัวนะเนี่ย
โอ้ท่าน อ่ะโอเคน้องแพทขอบคุณมากสำหรับเรื่องในสัปดาห์นี้และสรุปก็คือไม่รู้อยู่ดีใช่ไหม
อืมไม่รู้สาเหตุใช่
ไปทำบุญซะนะลูกอ่ะน้องแพทฝากผลงานหน่อยลูก
<chuckles> ก็สำหรับช่องทางการติดตามของแพทนะคะก็สามารถติดตามได้ทั้ง Facebook YouTube Twitch นะคะ Pinku no Tori PINKUNOTORI เลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดพวกเราได้ปล่อยเพลงใหม่ของพวกเราไปนะคะ
ครับผม
ชื่อเพลงว่าโลกความรักสีชมพูค่ะ ฝากติดตามด้วยนะ
โอเคได้ครับขอบคุณน้องแพทมากที่มาเป็นแขกรับเชิญใน EP แรกเปิดศักราชมาน่ากลัวมาก เอาเป็นว่าก็ใครเจอเหตุการณ์นี้ก็ทำบุญนะคุณผู้ชมเขาอาจจะมาในทางที่ดีหรือในทางที่ร้ายแต่การทำบุญก็ทำให้เราจิตใจสบายขึ้นสบายใจขึ้นประมาณนั้นอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
โอเคขอบคุณน้องแพทมากวันนี้รบกวนแต่เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากไปติดตามน้องสาวผมด้วยลูกสาวผมเองนะครับน่ารักมากโอเคครับเจอกัน
อุ๊ยคุณ
EP หน้าคุณผู้ชมจะเป็นใครจะเป็นคุณผู้ชมทางบ้านหรือแขกรับเชิญไหนก็รอดูกันนะครับวันนี้ขอบคุณน้องแพทมากไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ